อีไปไหนเด้ง ไหวรับเรื่องแล้วเมียโตมา เอา เมียกินตึงแล้วเออต้อยก่อนเหนือ เออลองไปปลากล่างกูรับเรื่องไม่ได้เดี๋ยวเมียตาม เอาโชคดีเด้ง เปิดเสียงลำโพงงอนนิดดิฮัลโหลโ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 ล โลเท็ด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 ปันปัน เอ้ยซาลาซาลา ลุงพลลุงพลลุงพลเอ้ยลุงพลลุงพลลุงพล ลุงพลไม่สบายจะมาร้องเพลงอะไร จะมาร้องแรปร้องล็อกกูอยากจะช็อกตาย ลุงพลลุงพลลุงพล อย่ามาลังมองคนตายที่มีจิตใจเสี่ยงดวงกูปวดจิตปวดสวงโอ้ยนี่มันอะไร ลุงพลลุงพลลุงพลจะแซกกับดารามาร้องเพลงอะไร อยากโด่งอยากดังแล้วได้โด่งได้ดังแล้วมึงชอบใช่ไหม จินโดงจินดามาโปร่งมาปลามาเรียกเรตติ้งใช่ไหม เฮ้ยไม่ไหว ฮู้ ก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะมาร้องทำไม ลุงพลและลุงพลลุงพล อยากตะโกนให้ประเทศไทยเข้าใจ อีแหละเพลงรักเออ ฮ่าฮ่า เอา หวัดดีบ่ตาน สวัสดีโยม กับ นี่ปอปอล่วง อีไปไหนมาจากไหนครับ พอดีอาตมานี่ เป็นคนสุพรรณ อ๋อปอล่วงเป็นคนสุพรรณใช่ อาตมานี่อยู่ที่สุพรรณอยู่ที่วัดดอนตำลึง อาตมานี่เป็นคนบ้านเดียวกับพุ่มพวงดวงจันทร์น่ะ นั่นแหละ อาตมาจำพรรษาอยู่ที่วัดดอนตำลึงแต่ว่าจะมาที่ วัดเจดีย์วัดไอ้ไข่อะ วัดตะไคร่อะแต่ว่าอาตมาไปไม่ถูก จะมาถามโยมว่าวัดไอ้ไข่มันไปทางไหน มันมีทางตั้งหลายทางมันจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวา โอ้ไปทาง ไปไปได้เป้ไปเรื่องไปได้เป้ จำใจรู้นะยังกันจะมีไก่ อยู่ริมนั้นนั่นคือว่าไปถึงวัดไอ้ไข่ทางเป้ โอ้ ที่มีไก่ตัวใหญ่ๆอยู่ริมถนนนี่คือถ้าขับรถไปนี่คือถึงวัดเจดีย์หมดเลยเลย ถึงถึงถึงหมดเลย เพราะว่าดีไปได้หลายรู ไปได้หลายสองทาง เป็นอย่างนั้นกับ อะไรผลล่วง ไปได้เลย ไม่ต้องห่วงถึงวัดเจดีย์ไป ถ้ามีไก่อยู่ริมนั่นลอดต่างอะมากกว่ามาตึง กับไม่ลงแมน โอ้ยอาตมาขอบใจไล่ๆนะ แต่พอมีท่ามาบ่ล่วง อีมาทำไรที่วัดเจดีย์ครับ ว่าจะมา อัญเชิญตะไคร่ไปจะจำอยู่ที่วัด บ้านเราวัดดอนตำลึงเนี่ย เพื่อวัด ญาติโยมก็จะได้มาที่วัดบ้าง